ช่วงวันหยุดเสาร์อาทิตย์แบบนี้เดิมทีอาจจะได้เห็นภาพเด็กๆไปเรียนพิเศษกันนะคะ แต่ว่าพอเกิดโรคระบาดโควิด สิบเก้า ทำให้สถาบันกวดวิชาโรงเรียนกวดวิชาต้องปรับแผนค่ะ ลดจำนวนนักเรียนและปฏิบัติตามมาตรการควบคุมโรคอย่างเคร่งครัดค่ะ สถาบันกวดวิชาในตัวเมืองเชียงใหม่จัดเตรียมก้อนสำลีชุบแอลกอฮอล์ใช้สำหรับฆ่าเชื้อโรคตามอุปกรณ์ต่างๆค่ะและทันทีที่เลิกเรียนพนักงานก็จะเร่งทำความสะอาดห้องเรียนและอุปกรณ์อีกครั้ง ขณะที่มาตรการสาธารณสุขก็ถูกนำมาใช้อย่างเข้มงวด ทั้งการเช็คอินผ่านแพลตฟอร์มไทยชนะ วัดอุณหภูมิ เว้นระยะห่าง และลดจำนวนนักเรียนในห้องลงร้อยละห้าสิบค่ะ
จะไม่สามารถทานน้ำทานขนมอะไรได้เหมือนสถานการณ์ปกติแล้วอะค่ะแล้วก็ต้องวัดไข้เช็คอินทุกครั้งอพอเรียนเสร็จจะกลับก็ต้องเช็คเอาท์ทุกครั้งแบบนี้ค่ะเราก็คือจะแจ้งลูกค้าก่อนเพื่อไม่ให้ลูกค้ามาแล้วแบบว่า ไม่สะดวกอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่ค่ะ
และที่สำคัญต้องสวมใส่
อ๋อต้องใส่แมสด้วยค่ะก่อนเข้ามาทุกคนก็คือต้องใส่แมสทุกคนค่ะ
เราก็ต้องมีการเว้นระยะนะในจำนวนห้องนะครับไม่ให้แออัดมากเกินไปจากเดิมเนี่ยห้องหนึ่งเราเคยได้ประมาณสามสิบเราก็ลดเหลือประมาณครึ่งหนึ่งแล้วก็มีแปดคนก็มีครับเจ็ดคนก็มีนะครับแต่ซอยย่อยหลายรอบเนี่ยครับ
อืม
ประมาณนั้นครับ
ทำให้เพิ่มภาระครูไหมหรือ
ถามว่าเพิ่มไหมมันต้องช่วยกันนะครับเพิ่มแน่นอนครับ เพิ่มแน่นอนเพราะว่าเราจะต้อง เตรียมอะไรหลายๆอย่างครับสอนหลายรอบมากขึ้นทำอะไรที่มัน ที่มันตามนโยบายอะครับ เราก็ต้องทำ
ไม่ต่างจากโรงเรียนกวดวิชาในตัวเมืองพิษณุโลกนะคะ แม้ว่านักเรียนบางส่วนจะหันไปเรียนออนไลน์ แต่ว่าอีกหลายคนก็ยังต้องการเรียนกับครูโดยตรง จึงต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันโรคอย่างเคร่งครัดค่ะ
จัดจุดคัดกรองก่อนนะคะวัดไข้แล้วก็จะมีการเช็คชื่อเช็คอินแล้วก็จะมีการขึ้นไปฉีดเช็ดใช้น้ำยาทำความทำความสะอาดฆ่าเชื้อทุกสองชั่วโมงอะค่ะแล้วก็พอเด็กลุกไปปุ๊บก็จะ ไปทำความสะอาดโต๊ะเรียนเลยค่ะ
บคเริ่มผ่อนปรนให้โรงเรียนกวดวิชากลับมาเปิดการเรียนการสอนได้ตามมาตรการระยะ สี่ ตั้งแต่วันที่ สิบห้า มิถุนายนแล้วนะคะ ล่าสุดเริ่มมีนักเรียนเข้าเรียนพิเศษเพิ่มมากขึ้น หลังเปิดเทอมวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม หลายโรงเรียนก็ใช้รูปแบบลดจำนวนวันเรียนและสอนแบบออนไลน์ ทำให้ผู้ปกครองกังวลว่าเด็กๆอาจจะเรียนได้ไม่เต็มที่ก็เลยหันมาเรียนพิเศษมากขึ้นค่ะ